สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับ ผม Red Moon และหนังที่ผมจะนำมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่าเกมท้าตาย หนังเรื่องนี้ออกฉายในปี 2012 เมื่อกลุ่มวัยรุ่นถูกเชิญไปงานปาร์ตี้ในกระท่อมกลางป่า แต่แล้วความสยองก็ได้เกิดขึ้น เมื่องานที่พวกเขาไปมันเป็นแค่กับดักที่มีคนรอแก้แค้นที่พวกเขาเคยแกล้งเพื่อนเอาไว้ ดาวน์โหลด Luna M ชวนคุณมาตี้กันได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store ที่บ้านหลังหนึ่งมีงานปาร์ตี้ของกลุ่มวัยรุ่น ซึ่งประกอบไปด้วยคริสแฟนหนุ่มของเจมม่าและอีเลนอร์แฟนสาวของพอล ทั้ง 4 เป็นนักศึกษาและกำลังฉลองในวันปิดเทอม โดยมีอีเลนอร์เป็นเจ้าของงานปาร์ตี้ ในขณะที่คุยกันลุคเพื่อนของพวกเขาก็เดินเข้ามา พร้อมกับเอายามาเสนอให้ และเขาก็สังเกตเห็นฟิลิกเด็กเนิร์ดประจำห้องที่ยืนมองเจมม่าอยู่ เขาจึงเดินเข้าไปและบอกว่าทำไมนายไม่เดินเข้าไปหาเธอ ฟิลิกก็บอกกับลุคว่าเขาไม่กล้า หลายอย่างที่เขาเคยทำมันไม่เคยสำเร็จเลยสักครั้ง ลุคจึงเสนอยาให้เพื่อเป็นตัวช่วยให้เขามีความกล้ามากขึ้น เมื่อฟิลิกได้เสพมัน เขาจึงมีความกล้าที่จะเดินเข้าไปทักเจมม่าและชวนเธอไปเที่ยว2 ต่อ 2 แต่เจมม่าก็ปฏิเสธครับ เพราะเธอมีแฟนอยู่แล้วเธอบอกกับฟิลิกว่าอาจจะมีคนอื่นที่ชอบนายอยู่ก็ได้ แต่นายต้องมีความกล้ามากกว่านี้ ทางด้านอิเลนอร์กับแฟนของเธอ หลังจากดื่มจนเมา ทั้งสองได้เข้าไปในห้องเพื่อจะมีอะไรกัน แต่ด้วยความที่พอเมามาก เขาจึงได้เผลอหลับ ทำให้อิเลนอร์รู้สึกเซ็ง เธอจึงเดินลงไปและชวนคนอื่นเล่นเกม ซึ่งเกมที่เล่นคือเกมจริงหรือท้า ถ้าปากขวดอยู่ที่ใคร คนคนนั้นต้องเลือกว่าจะตอบคำถามหรือยอมทำตามคำสั่ง เมื่อเกมเริ่มขึ้น ขวดได้ไปอยู่ที่ฟิลิก และเขาก็เลือกตอบคำถาม อิเลนอร์ได้ถามว่า ถ้านายสามารถมีอะไรกับใครก็ได้ในคืนนี้ นายจะเลือกใคร ทุกคนก็ต่างส่งเสียงเชียร์ฟิลิก จะดูเหมือนเขาจะไม่อยากเล่นเกมนี้สักเท่าไหร่ครับ แต่เกมก็คือเกม เมื่อเล่นแล้วเขาก็ต้องทำตาม ฟิลิกได้บอกคนอื่นว่าเขาเลือกเจมม่าทำให้คริสรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก เขาได้ต่อว่าฟิลิกก่อนจะเข้าไปทำร้าย และเหตุการณ์นี้ทำให้เจมม่ารู้สึกผิดหวังกับแฟนของเธอมาก หลายเดือนต่อมาลุคกับคริสทั้งสองได้ถูกเชิญไปงานปาร์ตี้ที่บ้านของฟิลิก ระหว่างทางคริสก็เล่าให้ลุคฟังว่าเขากับเจมม่าได้เลิกกันแล้ว และเขาก็รู้สึกโกรธฟิลิกมาก ที่มาวันนี้เขาก็แค่จะไปดื่มเหล้าฟรี เมื่อมาถึงทั้งสองก็ได้เจอเข้ากับเจมมา อิลีนอร์และพอลที่ถูกเชิญมางานปาร์ตี้เช่นเดียวกับพวกเขา ในขณะที่ทุกคนกำลังคุยกัน คนใช้ก็ได้ขับรถมาและบอกกับพวกเขาว่า งานจัดอยู่ในกระท่อมกลางป่า ซึ่งห่างจากที่นี่ครึ่งไมล์ ไม่สามารถขับรถเข้าไปได้ จากนั้นพวกเขาก็เดินเข้าไปตามทางที่คนใช้บอก จนมาถึงกระท่อมกลางป่า ซึ่งมีจัสติน พี่ชายของฟิลิกออกมาต้อนรับ พอเข้ามาข้างใน จัสตินก็บอกกับทุกคนว่าฟิลิกเขาไปต่างประเทศ เที่ยวบินของเขาถูกยกเลิก จึงไม่สามารถกลับมาได้ ซึ่งเขาได้โทรไปบอกเพื่อนคนอื่นแล้ว แต่ก็ยังเหลือ5คนนี้ที่เขาบอกไม่ทัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเที่ยว เขาได้เตรียมเหล้าไว้ให้ ถ้าใครจะอยู่ต่อ ผมจะเอามาเสิร์ฟแบบไม่อั้น ทุกคนจึงตกลงกันว่าจะอยู่ที่นี่ เมื่อทุกคนเริ่มเมา จัสตินได้ชวนพวกเขาเล่นเกม ซึ่งเกมที่เล่นคือเกมจริงหรือท้า โดยครั้งแรกขวดได้อยู่ที่อิเลนอร์ และเธอก็เลือกจะทำตามคำสั่ง คริสจึงสั่งให้เธอจูบเจมมาต่อหน้าคนอื่น โดยครั้งที่สองขวดได้อยู่ที่เจมมา และเธอก็เลือกตอบคำถาม คริสจึงถามว่าคืนนี้เราจะมีอะไรกันไหม เขาจะขอร้องให้เธอกลับมาคบกันเหมือนเดิม แต่เจมมาก็ปฏิเสธไปครับ และครั้งที่3ก็เริ่มขึ้น ในขณะที่ขวดกำลังหมุน จัสตินได้เอามือไปหยุดขวดแล้วหันมาที่เขา ทำให้คนอื่นรู้สึกงง ก่อนที่จัสตินจะเล่าความจริงให้พวกเขาฟังว่า แท้จริงแล้วฟิลิกไม่ได้ไปต่างประเทศ แต่เขาผูกคอตายในกระท่อมหลังนี้ และเขาก็รู้มาว่ามีงานปาร์ตี้ตอนปลายเทอม มันอาจจะเป็นต้นเหตุที่น้องชายของเขาฆ่าตัวตาย จัสตินได้หยิบจดหมายที่ส่งมาให้คนอื่นดู ซึ่งข้อความได้เขียนล้อเลียนฟิลิกถึงเหตุการณ์ในปาร์ตี้ครั้งก่อน และเขาก็อยากรู้ว่าใครเป็นคนส่งมา คริสเริ่มรู้สึกเซ็งที่เขาถูกหลอกมาที่นี่จึงชวนเพื่อนกลับ แต่แล้วเขากลับถูกจัสตินทำร้าย พอที่เห็นก็ได้พยายามเข้าไปห้าม แต่จัสตินหยิบปืนขึ้นมายิงใส่ขาของเขา ทำให้คนอื่นรู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก ก่อนที่จัสตินจะสั่งให้ลุกไปมัดเพื่อนคนอื่นใส่กับเก้าอี้ พอได้แอบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อจะโทรเรียกคนมาช่วย แต่จัสตินเห็นเข้าพอดี เขายิงปืนใส่มือของพอจนนิ้วขาด พร้อมกับสั่งคนอื่นไปว่าห้ามใช้โทรศัพท์ หลังจากมัดเสร็จแล้ว เขาก็บอกให้ลุกเอากุญแจรถและโทรศัพท์ไปเก็บไว้ในตู้ ซึ่งลุกได้สังเกตเห็นว่ามีระเบิดอยู่ข้างในด้วย เขาลังเลและหันไปดูเพื่อน ก่อนจะตัดสินใจปิดไว้ ทางด้านจัสติน เขาได้บอกพวกวัยรุ่นว่า เขาแค่ต้องการให้ใครคนหนึ่งยอมรับมาว่าเป็นคนส่งจดหมายนี้มาให้น้องชายของเขา ซึ่งทุกคนก็ต่างบอกว่าพวกเขาไม่ได้เป็นคนส่งมา จัสตินจึงให้เวลาพวกเขาคุยกัน พร้อมกับเรียกลุคออกไปข้างนอก ลุคได้บอกจัสตินว่าเขาไม่ค่อยสนิทกับฟิลิกสักเท่าไหร่ แค่เป็นคนที่ชอบงานปาร์ตี้ ทำให้จัสตินไว้ใจลุคและบอกให้เขาช่วยกับแผนการในครั้งนี้ ทางด้านคนที่ถูกมัด พวกเขาได้เถียงกันว่าใครส่งจดหมายฉบับนั้น ก่อนที่ทุกคนจะพุ่งเป้าไปที่คริส เพราะเขาเคยมีเรื่องกับฟิลิก แต่คริสก็ปฏิเสธครับ ต่างฝ่ายก็ต่างโยนความผิดให้คนอื่น ก่อนที่พอลจะบอกให้เพื่อนหยุดทะเลาะ เขาได้บอกให้เจมมาขยับเก้าอี้ไปที่โต๊ะด้านหลัง เผื่อมีอะไรบางอย่างที่พอจะตัดเชือกได้ แต่เธอก็ทำพลาดจนเก้าอี้เสียหลักล้มลง ทำให้จัสตินได้ยินเสียงและกลับเข้ามาข้างใน พอลจึงบอกกับเขาว่าปล่อยพวกเราไป ส่วนเรื่องนี้เขาจะเก็บเป็นความลับ จัสตินจึงบอกว่าให้ใครก็ได้ยอมรับมา แล้วเขาจะปล่อยคนอื่นไป แต่พวกวัยรุ่นก็ไม่มีใครยอมรับ เขาจึงเอาขวดมาเล่นเกมจริงหรือท้า ครั้งแรกขวดได้อยู่ที่เจมมา ซึ่งเธอก็เลือกตอบคำถาม จัสตินจึงถามว่าเธอคิดว่าใครน่าจะเป็นคนส่งจดหมาย เจมมาที่รู้สึกกลัวก็ตอบไปว่าคริส ทุกคนก็ต่างพากันเห็นด้วย เพราะเขามีความเป็นไปได้มากกว่าคนอื่น แต่คริสได้ขอดูจดหมายและพบว่ามันถูกส่งจากลอนดอนในวันที่ 7 กันยาทำให้คริสรอดจากคำกล่าวหา เพราะในวันนั้นเขาอยู่ที่สเปน โดยมีพอลเป็นคนช่วยยืนยัน ทุกคนก็ได้ทะเลาะกันอีกครั้ง ทำให้จัสตินต้องยิงปืนขู่พร้อมกับบอกให้พวกเขาเงียบ เมื่อเกมที่ 2 เริ่มขึ้น ขวดได้อยู่ที่คริส ซึ่งเขาได้เลือกท้า จัสตินจึงเข้าไปในห้องและลากโต๊ะที่มีโหล2ใบออกมา เขาจับเจมมานอนลงกับพื้นก่อนจะสอดสายยางเข้าไปในปาก และอธิบายว่าโหลที่อยู่บนโต๊ะมีใบหนึ่งใส่น้ำเปล่า และอีกใบเขาใส่น้ำกรดไว้ โดยเขาจะให้คริสเป็นคนเลือกว่าจะเปิดน้ำจากโหลไหนเข้าปากเจมมา พร้อมกับบอกอีกด้วยว่าถ้านายเลือก เธอก็อาจจะรอด แต่ถ้าเขาเป็นคนเลือก เธอจะไม่มีโอกาสนั้นเลย คริสจึงตัดสินใจเลือกโหลทางด้านซ้าย เมื่อน้ำไหลเข้าปากเจมมา เธอกลับไม่เป็นอะไร เพราะโหลที่เขาเลือกเป็นแค่น้ำเปล่า จัสตินจึงเริ่มเกมอีกครั้ง โดยครั้งนี้ขวดได้อยู่ที่เขา และเขาก็เลือกตอบคำถาม เจมมาจึงถามว่าทำไมถึงเป็นพวกเรา5คน จัสตินก็ได้เล่าให้ฟังว่าเขาไปเจอรูปในห้องของฟิลิก ซึ่งมีหน้าของพวกแกทั้ง5ถูกขูดออกจากภาพที่ถ่ายรวม เมื่อมาถึงเกมที่ 4 ขวดได้อยู่ที่อิเลนอร์ ซึ่งเธอก็เลือกตอบคำถาม จัสตินได้ถามเธอว่าใครควรจะเป็นคนต่อไป ทำให้อิเลนอร์รีบตอบไปว่าคริส พอลก็ได้พยายามยั่วยุ เขาบอกว่าฟิลิกมันน่าสมเพช ผิดแปลก เป็นเหมือนตัวประหลาด จัสตินที่รู้สึกโกรธจึงบอกให้พอลเป็นคนเลือกโหล ซึ่งเขาได้เลือกโหลทางด้านซ้าย โดยที่ไม่รู้ว่าจัสตินเขาได้สลับโหลแล้ว นั่นเลยทำให้คริสเสียชีวิต และเขาก็ไม่รอช้าเริ่มเกมที่ 5 ต่อ แต่แล้วจู่ๆเพื่อนของพวกเขาอีกคนก็ตามมาที่นี่ จัสตินจึงบอกให้ลุคไล่เพื่อนกลับไป โดยที่เขาจะแอบฟังอยู่ เมื่อลุคเจอเพื่อน เขาก็ได้พยายามบอกให้กลับ เพราะงานนี้เป็นปาร์ตี้ส่วนตัว แต่เพื่อนของเขาบอกว่าจะขอร่วมงานปาร์ตี้ด้วย ในขณะที่เถียงกัน จัสตินก็เดินออกมาพร้อมกับชวนเพื่อนของลุคเข้าไปข้างใน แต่ชายคนนั้นเห็นท่าไม่ดีและคิดว่าต้องมีเรื่องอะไรแน่ๆ จึงหยิบสเปรย์พริกไทยมาฉีดใส่หน้าจัสติน แต่มันก็ทำอะไรเขาได้ไม่มาก ก่อนที่ชายคนนั้นจะโดนจัสตินสวนเข้ามาจนลงไปนอนกับพื้น เขาหยิบปืนที่หล่นอยู่และกำลังจะยิงใส่ แต่ลุคก็เข้ามาห้ามไว้ จัสตินจึงยื่นปืนให้พร้อมกับบอกว่าเขามีโอกาสที่จะรอด หรือนายจะเล็งปืนมาที่ฉันก็ได้ แต่นายจะมีโอกาสแค่ครั้งเดียว ลุคที่ไม่มีทางเลือกจึงตัดสินใจยิงใส่เพื่อนจนเสียชีวิต ขณะนั้นเจมมาเธอใช้โอกาสที่พวกเขาออกไปข้างนอก ขยับเก้าอี้และหยิบเลื่อยมาตัดเชือกที่มัดจนขาด อิลีนอร์จึงบอกให้เธอรีบหนีไปตามคนมาช่วย เพราะจัสตินกำลังจะกลับเข้ามาแล้ว เธอจึงหนีออกทางหน้าต่างและวิ่งไปจนถึงบ้านเพื่อขอความช่วยเหลือจากคนใช้ เมื่อจัสตินเข้ามาในกระท่อม เขาพบว่าเจมมาได้หายตัวไปแล้ว จึงสั่งให้ลุคเฝ้าคนที่เหลือ ส่วนเขาจะขับรถออกไล่ล่า ด้านเจมมาที่เข้ามาในบ้าน เธอได้ร้องขอความช่วยเหลือจนเดินเข้ามาในห้องหนึ่ง และเธอก็รู้สึกตกใจเพราะฟิลิกเขายังไม่ตาย แถมเขายังนอนดูเพื่อนๆที่ถูกพี่ชายทรมานผ่านกล้องวงจรปิด เจมมาจึงเดินเข้าไปขอโทษฟิลิกกับเรื่องที่เกิดขึ้น จนทำให้เขาต้องตกอยู่ในสภาพนี้ แต่แล้วคนใช้ก็เดินเข้ามาในห้องพร้อมกับเล็งปืนใส่เธอ เขาบอกว่าเขาเป็นคนช่วยฟิลิกในวันที่เขาแขวนคอ เขาขาดอากาศหายใจไปนานมาก จนต้องกลายเป็นอัมพาต เจมมาที่ไม่มีทางเลือกจึงตัดสินใจใช้ฟิลิกเป็นตัวประกัน พร้อมกับบอกให้คนใช้วางปืนและเดินออกไปจากห้อง เมื่อเขาเดินออกไปแล้ว เธอจึงรีบไปหยิบปืนและกำลังจะปิดประตู จู่ๆคนใช้ที่แอบอยู่ก็พุ่งเข้ามาแย่งปืนกับเธอ และปืนก็ลั่นใส่เขาจนเสียชีวิต เจมมาได้พยายามติดต่อคนอื่น แต่โทรศัพท์กับอินเทอร์เน็ตก็ใช้งานไม่ได้ ในระหว่างที่เธอกำลังจะเดินออกไป จัสตินที่ตามมาก็ได้เข้ามาแย่งปืน ทำให้เขาโดนเธอยิงใส่ แต่ด้วยความเป็นทหารที่เคยผ่านศึกมาเยอะ เลยทำให้เขาอดทนต่อความเจ็บปวดได้ เขาจับเธอลากไปกับพื้นจนมาถึงเตียงของน้องชาย และเพื่อเป็นการล้างแค้น เขาได้หักคอเจมมาต่อหน้าต่อตาฟิลิก ทางด้านพอลกับอิลีนอร์ทั้งสองได้ขอร้องให้ลุคปล่อยพวกเขาไป แล้วเรื่องที่ลุคฆ่าเพื่อน พวกเขาจะเก็บเป็นความลับ แต่ลุคเขาบอกว่ามีเพียงจัสตินที่ช่วยเขาได้ เขายอมรับว่าเขาเป็นคนส่งจดหมายนั่น เพราะเขารู้สึกอิจฉาที่ฟิลิกมีทุกสิ่งทุกอย่าง จดหมายที่เขาเขียนก็เป็นจดหมายล้อเลียนธรรมดา เขาไม่คิดด้วยซ้ำว่านี่จะทำให้ฟิลิกฆ่าตัวตาย และที่เขายอมทำตามทุกสิ่งก็เพื่อจะป้ายความผิดให้เพื่อนคนอื่น พอลจึงขอร้องให้ลุคช่วยเขาอีกสักครั้ง เพราะเขาเสียเลือดมาก แต่ลุคกลับเอายาขึ้นมาเสพ และบอกพอลว่าสิ่งนี้มันช่วยแก้ปวดได้ ขณะนั้นอิลีนอร์ได้ขอเสพยากับลุคด้วย แต่เมื่อลุคส่งยาให้ เธอได้กัดนิ้วของเขาจนขาด ซึ่งในตอนนี้เชือกที่มัดมือของเธอก็ได้หลุดออกแล้ว อิลีนอร์จึงผลักลุคไปโดนจอบที่ว่างอยู่ ทะลุหัวจนเสียชีวิต ก่อนที่เธอจะไปแก้มัดให้กับพอลและหยิบปืนที่วางอยู่บนพื้น เมื่อจัสตินกลับมา เขารีบเข้ามาข้างใน โดยครั้งนี้เขาพาน้องชายมาด้วย เมื่ออิลีนอร์เห็น เธอจึงยิงใส่โดนหัวไหล่ของเขา ทำให้จัสตินต้องลงไปนอนกับพื้น เธอจึงเดินเข้าไปเพื่อจะยิงซ้ำ แต่แล้วจัสตินก็ได้ปัดปืนออก ทำให้เธอยิงพลาด ก่อนที่เขาจะเอามีดแทงใส่เธอ พอที่เห็นว่าแฟนของเขาโดนทำร้าย จึงใช้กำลังที่เหลือค่อยๆคลานมา และใช้ไขควงแทงใส่จัสติน อิลีนอร์จึงใช้จังหวะนั้นหยิบโหลที่มีน้ำกรดปาใส่หน้าของเขา ทำให้จัสตินร้องขึ้นมาด้วยความเจ็บปวด เขาถูกเธอมัดไว้กับเสา และอิลีนอร์ก็เอาขวดมาเล่นเกมต่อ เธอหันขวดใส่ฟิลิปและถามว่าเรื่องจริงหรือท้า และเธอก็เล่าให้ฟังว่าแท้จริงแล้วสาเหตุที่ฟิลิปแขวนคอมาจากคลิปแบล็กเมล์ของเธอ ในงานปาร์ตี้ครั้งก่อน หลังจากที่แฟนของเธอหลับไป เธอจึงคิดสนุกและเมื่อรู้ความลับว่าฟิลิปเป็นเกย์ เธอจึงบอกให้เขาใช้ปากช่วยแฟนของเธอจนสำเร็จความใคร่ โดยเหตุการณ์นี้เธอได้ถ่ายคลิปไว้เพื่อเรียกเงินจำนวนมากจากฟิลิก และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เขาแขวนคอ และก่อนที่เธอจะเดินออกไป อิเลนอร์ได้หยิบระเบิดที่อยู่ในตู้มาใส่มือของฟิลิกพร้อมกับบอกว่าสิ่งนี้จะทำให้นายหายเจ็บปวด เมื่อเธอเดินออกไปแล้วจัสตินก็ได้พยายามดิ้นเพื่อให้เชือกหลุด แต่มันก็สายเกินไปครับ เพราะฟิลิกเขารู้สึกอายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และคิดว่าพี่ชายของเขาคงจะไม่ให้อภัย เขาได้ใช้นิ้วเขี่ยสลักระเบิดจนมันหลุดออก และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก IMDb ไป 5.6 คะแนน และ 22% จากเว็บมะเขือเน่า อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ว่าคุณชอบอะไรในหนังเรื่องนี้ ถ้าชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วเจอกันครับ